สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการส่งออกส่งกลับออกไปซึ่งสัตว์ป่า ซากสัตว์ป่า หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากซากสัตว์ป่าตามอนุสัญญา CITES ภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้องตามหลักวิชาการ พ.ศ. 2560 ถึง 2563 ที่มาประโยชน์และความสำคัญนะคะ สัตว์ป่าอำนวยประโยชน์มากมายแก่มนุษย์และทรัพยากรธรรมชาติมากมาย แต่ไม่ค่อยมีใครเห็นคุณค่าของสัตว์ป่าเท่าที่ควร และแม้จะมีการนำมาขยายพันธุ์เพื่อการปล่อยกลับคืนได้ แต่ก็น้อยมากที่จะประสบความสำเร็จเมื่อคิดเทียบกับการสูญพันธุ์ของสัตว์ป่าไปจากโลกนี้ ผลลัพธ์ที่ได้จากการศึกษาข้อมูลนะคะ ช่วยส่งเสริมให้มนุษย์รู้คุณค่าของสัตว์ป่า กฎหมายมีความเข้มงวดมากขึ้น การส่งออกสัตว์ป่ามีขอบเขตการส่งออกที่น้อยลง เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับการส่งออก ส่งกลับออกไปของสัตว์ป่าตามอนุสัญญา CITES พ.ศ. 2560 ถึง 2563 ค่ะ
กระบวนการวิทยาการข้อมูล การตั้งคำถาม คำถามที่ 1 ในแต่ละปี พ.ศ. 2560 ถึง 2563 สัตว์ป่าประเภทใดมีจำนวนส่งออกมากที่สุด และมีจำนวนเท่าใด และในปีต่อๆไปสัตว์ป่าประเภทใดมีแนวโน้มที่จะส่งออกมากขึ้น เพื่อสามารถวางแผนการขยายพันธุ์สัตว์ป่าประเภทนั้น และเพิ่มรายได้ในการส่งออกให้กับประเทศ และทำนายว่าสัตว์ป่าประเภทใดมีแนวโน้มจะส่งออกมากที่สุดในอนาคต เพื่อคาดการณ์การลงทุน และสัตว์ป่าที่ควรอนุรักษ์ คำถามที่ 2 ในปี พ.ศ. 2560 ถึง 2563 มีสัตว์ป่าสถานะตามบัญชี CITES บัญชีที่ 1 2 และ 3 บัญชีใดมีจำนวนสัตว์ป่าส่งออกมากที่สุด ให้ทราบถึงจำนวนสัตว์ป่าส่งออกบัญชีที่ 1 2 และ 3 เพื่อวางแผนในการศึกษาพันธุ์ของสัตว์ว่าควรอนุรักษ์สัตว์ป่าสถานะตามบัญชี CITES ประเภทที่มีการส่งออกมาก ให้มีความเข้มงวดมากขึ้น คำถามที่ 3 เปรียบเทียบประเภทสินค้าของสัตว์ป่าแต่ละประเภทในปี 2563 ได้ทราบถึงความแตกต่างของจำนวนสินค้าแต่ละประเภท และความหลากหลายว่าสัตว์ป่าชนิดนั้นมีประเภทสินค้าที่ส่งออกประเภทใดบ้างในปี 2563 การเก็บรวบรวมข้อมูล กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มคนอนุรักษ์สัตว์ป่าและเจ้าหน้าที่สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า รูปแบบการเก็บข้อมูล สืบค้นข้อมูลและรวบรวมแบบ Google Form แหล่งข้อมูล สืบค้นข้อมูลมาจากเว็บไซต์ data.go.th Dataset ตรวจสอบคุณภาพของข้อมูล ข้อมูลมีทั้งหมดกี่แถวและกี่คอลัมน์ 514 แถว 11 คอลัมน์ ข้อมูลแต่ละคอลัมน์มีชื่ออะไรบ้าง แต่ละคอลัมน์จัดอยู่ในประเภทใด คอลัมน์จำนวน สถานะตามบัญชี จัดอยู่ในประเภท Numeric คอลัมน์ประเภท ชื่อวิทยาศาสตร์ ชื่อสามัญ ประเภทสินค้า หน่วย ประเภทสัตว์ป่า สถานะตามพรบ พ.ศ. 2562 สถานะใบอนุญาต จัดอยู่ในประเภท Category คอลัมน์พ.ศ. จัดอยู่ในประเภท Date ข้อมูลของเราสะอาดแล้วหรือยัง สะอาดแล้ว ข้อมูลมีแถวซ้ำไหม ไม่มีแถวซ้ำ ข้อมูลมี Outlier ไหม ข้อมูลไม่มี Outlier ข้อมูลที่มีอยู่ตอบคำถามเราได้ไหม ข้อมูลที่มีอยู่ตอบคำถามได้ เราต้องการข้อมูลเพิ่มไหม เราไม่ต้องการข้อมูลเพิ่ม ข้อมูลเพียงพอต่อการตอบคำถามแล้ว ขั้นตอนการจัดการข้อมูล 1. การนำข้อมูลเข้าสู่โปรแกรม Google Sheets นำข้อมูล Google Sheets การส่งออกไปซึ่งสัตว์ป่า ซากสัตว์ป่า หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสัตว์ป่าตามอนุสัญญา CITES มาจัดการข้อมูลในรูปแบบ Google Sheets 2. การจัดค่าว่างและลบแถวซ้ำ คลุมข้อมูลตั้งแต่ข้อมูลแถวแรกถึงข้อมูลแถวสุดท้าย การล้างข้อมูลนำรายการที่ซ้ำออก จะพบว่าไม่พบข้อมูลที่ซ้ำกัน
หัวข้อที่ 3 การสำรวจข้อมูล การสำรวจข้อมูลในคอลัมน์ประเภทสัตว์ป่า และคอลัมน์จำนวน นับเป็นตัว โดยแสดงข้อมูลรูปแบบแผนภูมิแท่ง พบว่า ในปี พ.ศ. 2560 ถึง 2563 ประเภทสัตว์ป่าประเภทสัตว์ปีกมีจำนวนการส่งออกที่เยอะที่สุด โดยมีจำนวนสัตว์ส่งออก 1,695,077 ตัว ประเภทแมลงจำนวน 995,628 ตัว ประเภทสัตว์เลื้อยคลาน 175,032 ตัว และประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำนวน 2,832 ตัว เรียงจากจำนวนมากไปน้อยตามลำดับ 2. การสำรวจข้อมูลในคอลัมน์สถานะตามบัญชี CITES โดยแสดงข้อมูลรูปแบบแผนภูมิวงกลม พบว่าอัตราส่วนของสัตว์ป่าที่จำแนกตามสถานะบัญชี CITES สถานะตามบัญชี CITES ประเภทที่ 2 คิดเป็น 53.8% สถานะตามบัญชี CITES ประเภทที่ นอนไซเตส คิดเป็น 40.1% สถานะตามบัญชี CITES ประเภทที่ 1 คิดเป็น 4.3% สถานะตามบัญชี CITES ประเภทที่ 3 คิดเป็น 0.7% และสถานะบัญชี CITES ที่ประเภทที่ 16 24 และ 26 คิดเป็น 0.4% เรียงลำดับจากมากไปน้อย 3. การสำรวจข้อมูลในคอลัมน์ประเภทสินค้า และคอลัมน์ประเภทสัตว์ป่า โดยแสดงข้อมูลรูปแบบแผนภูมิแท่ง พบว่า ในปี พ.ศ. 2560 ถึง 2563 มีจำนวนสินค้าประเภทสัตว์มีชีวิต สัตว์ป่าประเภทสัตว์ปีก เป็นจำนวน 1,655,077 ตัว ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะที่สุด รองลงมาเป็นประเภทสินค้าตัวอ่อนดักแด้ สัตว์ป่าประเภทแมลง เป็นจำนวน 505,022 ตัว และสินค้าประเภทผีเสื้อ สัตว์ป่าประเภทแมลง เป็นจำนวน 441,277 ตัว เป็นอันดับที่ 3 ต่อมาเป็นสินค้าประเภทสัตว์มีชีวิต สัตว์ป่าประเภทสัตว์เลื้อยคลาน แมลง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ตามลำดับ และน้อยลงมา จำนวนสินค้าประเภทซากสัตว์ สัตว์ป่าประเภทแมลง จำนวน 1,115 ตัว และสุดท้าย จำนวนสินค้าประเภทซากสัตว์สตัฟฟ์ สัตว์ป่าประเภทแมลง ที่มีจำนวนน้อยที่สุด ซึ่งมีจำนวน 30 ตัว
ต่อมาหัวข้อที่ 4 การวิเคราะห์ข้อมูล ในหัวข้อนี้จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตอบคำถามข้อที่ 1 ข้อที่ 2 และข้อที่ 3 คำถามข้อที่ 1 ในแต่ละปี พ.ศ. 2560 ถึง 2563 สัตว์ป่าประเภทใดมีจำนวนส่งออก Export มากที่สุด และมีจำนวนเท่าใด และในปีต่อๆไปสัตว์ประเภทใดมีแนวโน้มที่จะส่งออกมากขึ้น ข้อนี้ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลรูปแบบ Descriptive Analytics และ Predictive Analytics ความรู้ที่นำมาประยุกต์ใช้ คือการหาค่าสถิติเบื้องต้นและการทำนายข้อมูลเชิงตัวเลขค่ะ ขั้นตอนการวิเคราะห์ 1. เลือกคลุมข้อมูลทั้งหมดที่แสดงใน Google Sheet และกดแทรก และเลือกสร้างตาราง Pivot จากนั้นให้เลือกข้อมูลทางฝั่งขวาสุด เลือกประเภทสัตว์ป่า ใส่ในแถว เลือกพ.ศ. ใส่ในคอลัมน์ และเลือกจำนวนใส่ในค่า ต่อมาใส่ประเภทและหน่วยในตัวกรอง โดยในประเภทเลือกแค่ Export และหน่วยเลือกแค่ตัว สุดท้ายคลุมตารางที่ได้และจัดทำกราฟ โดยเลือกทำกราฟเป็นแผนภูมิพื้นที่แบบซ้อน และปรับแต่งกราฟ โดยการเพิ่มป้ายกำกับข้อมูลและเพิ่มขนาดจุดข้อมูล และเส้นแนวโน้ม คำถามข้อที่ 2 ในปี พ.ศ. 2560 ถึง 2563 มีสัตว์ป่าสถานะตามบัญชี CITES บัญชีที่ 1 2 และ 3 บัญชีใดมีจำนวนสัตว์ป่าส่งออกมากที่สุด ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลรูปแบบ Descriptive Analytics ความรู้ที่นำมาประยุกต์ใช้คือการหาค่าสถิติเบื้องต้น ขั้นตอนการวิเคราะห์ 1. เลือกคลุมข้อมูลทั้งหมดที่แสดงใน Google Sheet และกดแทรกและเลือกสร้างตาราง Pivot จากนั้นให้เลือกข้อมูลทางฝั่งขวาสุด เลือกประเภทสัตว์ป่าใส่ในแถว เลือกสถานะตามบัญชี CITES ใส่ในคอลัมน์ และเลือกจำนวนใส่ในค่า ต่อมาเลือกประเภท หน่วย และสถานะตามบัญชี CITES ในตัวกรอง โดยในประเภทเลือกแค่ Export และหน่วยเลือกแค่ตัว และสถานะตามบัญชี CITES 1 2 และ 3 สุดท้ายคลุมตารางที่ได้และจัดทำกราฟ โดยเลือกทำกราฟเป็นแผนภูมิเส้นแบบเรียบ และปรับแต่งกราฟโดยการเพิ่มป้ายกำกับข้อมูลและเพิ่มขนาดจุดข้อมูล คำถามข้อที่ 3 เปรียบเทียบประเภทสินค้าของสัตว์ป่าแต่ละประเภทในปี พ.ศ. 2563 ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลรูปแบบ Descriptive Analytics ความรู้ที่นำมาประยุกต์ใช้ คือการหาค่าสถิติเบื้องต้น ขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูล เลือกคลุมข้อมูลทั้งหมดที่แสดงใน Google Sheet และกดแทรกและเลือกสร้างตาราง Pivot จากนั้นให้เลือกข้อมูลทางฝั่งขวาสุด เลือกประเภทสัตว์ป่าใส่ในแถว เลือกประเภทสินค้าใส่ในคอลัมน์ และเลือกจำนวนใส่ในค่า ต่อมาใส่ประเภท หน่วย และพ.ศ. ในตัวกรอง โดยในประเภทเลือกแค่ Export และหน่วยเลือกแค่ตัว และเลือก พ.ศ. 2563 สุดท้าย คลุมตารางที่ได้และจัดทำกราฟ โดยเลือกทำเป็นแผนภูมิแท่ง และปรับแต่งกราฟโดยการเพิ่มป้ายกำกับข้อมูล
5. การสื่อสารและการทำผลลัพธ์ให้เป็นภาพ ในแต่ละปี พ.ศ. สัตว์ป่าประเภทไหนมีการส่งออกมากที่สุดและมีจำนวนเท่าใด และในปีต่อๆไปสัตว์ประเภทใดมีแนวโน้มที่จะส่งออกมากขึ้น จากกราฟจะเห็นได้ว่า ในปี พ.ศ. 2560 มีการส่งออกสัตว์ป่าประเภทแมลงมากที่สุด ซึ่งมีจำนวนการส่งออก 19,333 ตัว ต่อมาในปี พ.ศ. 2560 มีการส่งออกสัตว์ป่าประเภทแมลงมากที่สุด ซึ่งมีจำนวนการส่งออก 261,770 ตัว ต่อมาในปี พ.ศ. 2562 มีการส่งออกสัตว์ป่าประเภทสัตว์ปีกมากที่สุด ซึ่งมีจำนวนการส่งออก 624,031 ตัว และต่อมาในปี พ.ศ. 2563 มีการส่งออกสัตว์ป่าประเภทสัตว์ปีกมากที่สุด ซึ่งมีจำนวนการส่งออก 166,073 ตัว และจากกราฟจะเห็นได้ว่าสัตว์ป่า 5 ประเภทนี้มีเพียงสัตว์ปีกที่มีการส่งออกเพิ่มขึ้นทุกปี และมีเพียงสัตว์เลื้อยคลานที่มีการส่งออกลดลงในทุกปี ทั้งนี้อาจเป็นเพราะในปี พ.ศ. 2560 ได้เกิดอุทกภัยขึ้น และเนื่องด้วยจากที่สัตว์เลื้อยคลานนั้นวางไข่บนพื้นดิน เลยทำให้ปริมาณของสัตว์เลื้อยคลานนั้นลดลง และสัตว์ปีกเป็นสัตว์ที่สามารถวางไข่บนต้นไม้ได้ สัตว์ปีกจึงได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้อยกว่าสัตว์เลื้อยคลาน ดังนั้นเมื่อดูภาพรวมจากกราฟพบว่าในปี พ.ศ. 2563 มีการส่งออกสัตว์ป่าประเภทสัตว์ปีกมากที่สุดค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องราวจากกราฟต่อไป เราจะมาทำความรู้จักกับอนุสัญญา CITES กันก่อนนะคะ อนุสัญญา CITES บัญชีหมายเลข 1 เป็นชนิดพันธุ์ของสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ ห้ามค้าขายโดยเด็ดขาด ยกเว้นเพื่อการศึกษา วิจัย และเพาะพันธุ์ บัญชีหมายเลข 2 เป็นชนิดของสัตว์ป่าที่ยังไม่ใกล้สูญพันธุ์ สามารถค้าขายได้ แต่ต้องมีการควบคุมเพื่อป้องกันไม่ให้มีการใช้ประโยชน์ที่มากเกินไปจนส่งผลกระทบต่อการอยู่รอดของชนิดพันธุ์ และบัญชีหมายเลข 3 เป็นชนิดพันธุ์ของสัตว์ป่า ที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายของภาคีใดภาคีหนึ่งอยู่แล้ว และต้องการขอความร่วมมือจากภาคีอื่นๆช่วยในการควบคุมการค้าด้วย จากกราฟจะเห็นได้ว่าสัตว์ป่าสถานะตามบัญชี CITES หมายเลขที่ 1 ที่มีการส่งออกมากที่สุดคือสัตว์ปีกส่งออกจำนวน 23 ตัว สัตว์ป่าสถานะตามบัญชีหมายเลข 2 ที่มีการส่งออกมากที่สุดคือสัตว์เลื้อยคลาน ส่งออกเป็นจำนวน 34,650 ตัว ซึ่งเป็นปริมาณที่ส่งออกมากที่สุดในจำนวนข้อมูลที่ศึกษา และสัตว์ป่าสถานะตามบัญชีหมายเลขที่ 3 ที่มีการส่งออกมากที่สุดคือ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ส่งออกทั้งหมด 9 ตัว ดังนั้นเมื่อดูจากภาพรวมจากกราฟ พบว่ามีการส่งออกสัตว์ป่าสถานะตามบัญชีหมายเลข 2 ประเภทสัตว์เลื้อยคลานมากที่สุด ซึ่งส่งออกเป็นจำนวน 34,650 ตัว เปรียบเทียบประเภทสินค้าของสัตว์ป่าแต่ละประเภทในปี พ.ศ. 2563 จากกราฟจะเห็นว่าในปี พ.ศ. 2563 สัตว์ที่มีการส่งออกประเภทซากสัตว์มากที่สุดก็คือแมลง ซึ่งมีจำนวนการส่งออก 1,115 ตัว ในปี พ.ศ. 2563 สัตว์ที่มีการส่งออกประเภทซากสัตว์สตาฟมากที่สุดก็คือแมลง ซึ่งมีจำนวนการส่งออกทั้งหมด 30 ตัว ในปี พ.ศ. 2563 สัตว์ที่มีการส่งออกประเภทดักแด้ผีเสื้อมากที่สุดก็คือแมลง ซึ่งมีจำนวนการส่งออกทั้งหมด 148 ตัว ในปี พ.ศ. 2563 สัตว์ที่มีการส่งออกประเภทตัวอ่อนดักแด้มากที่สุดก็คือแมลง ซึ่งมีจำนวนการส่งออก 150,936 ตัว และในปี พ.ศ. 2563 สัตว์ที่มีการส่งออกประเภทสิ่งมีชีวิตมากที่สุดก็คือสัตว์ปีก ซึ่งมากที่สุดในจำนวนข้อมูลที่ศึกษา ส่วนสัตว์ที่มีการส่งออกประเภทสิ่งมีชีวิตที่น้อยที่สุดก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และจากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่าสัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และสัตว์เลื้อยคลานไม่มีการส่งออกประเภทซากสัตว์ ซากสัตว์สตาฟ ดักแด้ผีเสื้อ และตัวอ่อนดักแด้เลย ดังนั้นเมื่อดูจากภาพรวมจากกราฟ พบว่าในปี พ.ศ. 2563 มีการส่งออกสัตว์ปีก ประเภทสินค้าประเภทสิ่งมีชีวิตมากที่สุด และแมลงมีการส่งออกประเภทสินค้าที่หลากหลายที่สุด และมีจำนวนการส่งออกรองลงมาจากสัตว์ปีกค่ะ